นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC
ลูกชายบ้าน
ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ ฮอดบ้านเจ้าภาพแล้ว ฮอด
นะครับ ว่าตามผมนิดนึงครับ
บ้านโพนโคกครับพี่น้องครับ นี่กำลังลำเลียงรถไป
Ukāsa
ไป
Vandāmi bhante. Mātāpitaro pamādena dvārattaye
โอ้ บ้านเจ้าภาพครับพี่น้อง
Rakkhataṃ sabbaṃ
อุ้ย แคบอีหลีอะ
เขา โอ้ย ลุงท่อน เอาเราไปจอดออกไม่เนี่ย
หม่องตั้งเวทีไสครับนี่ ตั้งเวทีไส ในนี่บ่
เขาเด้อ เขาตั้งอยู่ข้างในมั้ง
อ๋อ
เขาต้องเรียกอะไร เขา เพราะว่าสถานที่มัน
บ่ได้ ผมจะไปสาวคนมาเที่ยวเนาะ บ่ได้เจอ โอ้โหเนาะ ทางมันแคบขนาดนี้ ไปจอดโรงเรียน จอดโรงเรียน
ถอยมา ถอยมา เข้ามาเลย เพิ่ง เพิ่ง เอารถคันนี้เข้าก่อน
เขาให้ไปจอดโรงเรียน ดุน รถบัสไปจอด
ไปบ่ได้ ตีวงบ่ได้ ถอยมา ถอยมา
ตีวงไม่ได้ เออ นี่บ่หม่องตั้งเวที แม่ ฮะ
ก็อยู่นี่
ฮะ
ทำบุญลูกชายใหญ่
โอ้ย เราเศรษฐีเนาะ
ลูกชายใหญ่จากแดนเพ็ญรถแห่
นี่ เวทีเขาตั้งนี่ว่าติ เวทีตั้งนี่ดอกว่าติ อ๋อ หันหน้าไปไส หันหน้าโรงเรียน โอ้ย
ไป เจ้าไปนั่งที่กำแพง
หม่องตั้งเวทีพี่น้อง เขาได้รถนี่เขาได้ที่ไหน แคบอีหลีพี่น้องเอ้ย
เชิญครับลูกๆของคุณแม่ครับ เอากอดคุณย่าเราลูกครับ กอดคุณย่าคุณยายได้เลยครับ
เดี๋ยวรถใส่คนของเนาะมันนะ ไปก่อน ไปก่อน ค่อยเข้ามาไป
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเรา
จอดโรงเรียนก่อนค่อยเข้ามา รถทางนี้บ่ทันได้เคลียร์ออกบ่นั่นเข้ามาบ่ได้ สนามโรงเรียนเพิ่นบ่ให้เล่นบ่หึ
ครับเริ่มจากคุณแม่ครับมาเลยครับมาเลย มาเชิญพ่อ ครับลูกหลานมีกี่คนครับเข้ามาเลยครับ
นี่นะครับ พื้นที่มีส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับ โรงเรียนบ่ขอเล่นไหม เล่นอยู่บ้านเดินบ้านเจ้าภาพเลย ก็เลยแคบพี่น้อง
สุดยอดครับสุดยอดครอบครัวแห่งความรักความอบอุ่นครับดีวะพี่น้องดีวะ ต่อไปขอเรียนเชิญ เข้ามาเลยครับทั้งสามท่านเอานั่งเลยครับนั่งข้างหน้าครับ นั่งข้างหน้า เอาพวงมาลัยให้ญาติผู้ใหญ่เราเลยครับพวงมาลัยให้ญาติผู้ใหญ่เราเลยคนละพวงละพวงนะครับ ต่อไป
แต่รถสิได้ไปจอดอยู่โรงเรียนครับพี่น้องครับจอดพักอยู่โรงเรียนนี่แหละพื้นที่หม่องสิตั้งเวทีมีส่ำนี้แหละ
พ่อนาคแม่นาคจะได้เอ้นาคลูกชาย จะได้เอ้นาคลูกชายนะครับ
รู้จักว่าหมอลำสิดังจั่งใดเว้ย
ขอเรียนเชิญครับ ท่านลูกสาวลูกชายหกคนนั่งเป็นแถวลูก นั่งเป็นแถว บันทึกภาพนะครับ บันทึกภาพครับ ผู้หญิงผู้ชายนั่งเลยครับ สุดยอดครับ สุดยอด ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวแห่งความรัก ครอบครัวแห่งความอบอุ่น มั่นคงมั่งคั่งนะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอบอุ่นนะพี่น้อง ครับ สุดยอดครับ สุดยอด ต่อจากนี้ไป คุณพ่อคุณแม่จะได้เอ้นาคลูกชายนะครับ พ่อนาคแม่นาคเอ้นาคลูกชายนะครับ
มื้ออื่นไปเล่นหยังครับมื้อนี้
มื้ออื่น
ครับ
ไปเล่นทางไหนเนาะ เบิ่งอยู่เมื่อกี้ลืมไปพี่น้อง <laughs> ลืมไปครับ
มื้อคืนเล่นอยู่
มื้อคืนเล่นอยู่ศรีสะเกษ แม่น
คนหลายบ่ งานหยังเพิ่น
คุณแม่ครับ
คนหลายเด้
งานหยังเพิ่น
รับเลยครับ
งานบุญอะ แต่เพิ่นเอาไปปิดวิกไหม ทางปิดวิก
กินอิ่มแล้ว
กินอิ่ม กำลังมา
ครับ ในโอกาสนี้ ขอความชื่นชมปรบมือและเป็นเกียรติเป็นขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวของเราครับ สุดยอดครับ เพิ่นคล้องพวงมาลัยลูกชาย 20 บาทครับ ทองคำอยู่นี่ 800,000 พอดี บ่เป็นธรรมดานะครับ เอาผ้าไตรมา เอาผ้าไตรกับบาตรมา ทุกท่านประนมมือขึ้นครับ ทุกท่านประนมมือขึ้นครับ เอานาค นาคนั่งหัวแถวเลยลูก นาคนั่งเลยนะ โอเค อันนี้ให้คุณพ่อครับ คุณพ่ออุ้มเลยครับ ขออนุญาตครับ ทุกท่าน
เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ที่สวยสดงดงามวันนี้